โตเกียวที่เคยรถติดอยู่ดีๆ ก็เงียบกริบกลายเป็นเมืองร้าง และเมืองที่ต้องเล่นเกมเพื่อให้มีชีวิตรอด มาถึงซีซั่นที่ 3 แล้วสำหรับ Original Netflix Alice in Borderland ที่เรียกได้ว่าใครชอบแนวผ่านด่านแบบ Squid Game ต้องห้ามพลาด เดี๋ยววันนี้เราจะไป recap ด่านในซีซั่นก่อนหน้านี้ว่า แต่ละฉากจะดีไซน์เป็นยังไง แต่ละด่านจะโหดดิบแค่ไหนจิตวิทยาจะเดือดมากเพียงใดคำเตือนมีสปอยเนื้อหาซีซั่น1และซีซั่น2โปรดหลีกเลี่ยงหากยังไม่ได้รับชม ซีรีส์ Alice in Borderland เรื่องนี้ไม่ได้ว่าแค่แรงกาย แต่เล่นกับใจคนเต็มๆ ทุกคนต้องสู้กับความหวาดกลัว ความไม่ไว้ใจและการตัดสินใจที่แทบจะมืดแปดด้านเลยครับ The Beach จากซีซั่น1ดีไซน์ฉากของ The Beach นะครับ เป็นสไตล์นีโอคลาสสิกสุดโอ่อ่าอลังการอารมณ์เหมือนเกาะสวรรค์หาดสวรรค์อะไรอย่างนั้นเลยโทนสีเหลืองทองอบอุ่น สไตล์นี้เรามักจะเห็นในสถานที่สำคัญของโลกนะครับ แต่ณตอนนี้ดีไซน์โอ่อ่ายิ่งใหญ่อยู่ท่ามกลางเมืองร้าง กลายเป็นด่านเล่นเกม และเป็นที่พักพิงให้ผู้เล่นได้เฉลิมฉลองแล้วที่นี่บอกชัดว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดอาจจะเป็นกับดักที่โหดร้ายที่สุด เพราะว่ามันคือยูโทเปียปลอมมีกฎมีลำดับยศมีอำนาจที่กดขี่ไว้อยู่นี่คือความน่ากลัวของ The Beach นั่นเองครับ
กฎเหล็กของบีช ใครทรยศก็ต้องตาย
ด่านคุกแจ็คโพแดงจากซีซั่น2ฉากนี้ดีไซน์ด้วยสไตล์คุกโหดดิบไฟขาวแข็งไม่มีที่หลบโทนสีฟ้าให้ความรู้สึกหนาวเย็นบรรยากาศถูกบีบให้ตึงเครียดผู้เล่นถูกขังในคุกเดียวกัน
งั้นมาเริ่มกันเลย
ด่านศาลตาชั่งยุติธรรมคิงข้าวหลามตัดจากซีซั่น2ศาลใหญ่เคร่งขรึมเรียบนิ่งมีตาชั่งตั้งอยู่ด้านหลังทุกคนฉากนี้ดีไซน์ด้วยสไตล์นีโอคลาสสิกยุโรปผสมโมเดิร์นผนังหินสีเทาเรียบเนียนเพดานโดมสูงโปร่งห้องกว้างใหญ่แสงเย็นจากด้านบนส่องลงมาราวกับสปอตไลท์บนเวทีกลายเป็นด่านที่ผู้เล่นต้องใช้สมาธิขั้นสุดถ้ามองรอบๆฉากนี้นะครับทุกคนเราก็จะรู้สึกอึดอัดไปตามๆกันมันคิดว่ายังไงบ้างครับมันอึดอัดจนหายใจไม่ออก บรรยากาศเงียบสงัดเหมือนจะบอกว่าทุกการตัดสินใจเล็กน้อยก็สามารถตัดสินชี้ชะตาชีวิตของผู้เล่นได้สรุปได้ชัดว่าดีไซน์ในแต่ละฉากที่เรามองว่าสวยแต่เมื่ออยู่ในซีรีส์เรื่องนี้กลับตรงกันข้ามเพราะว่า3ด่านนี้มีแต่ความหม่นหมองและจิตใจคนไม่มีอะไรที่แฟร์จริงไม่มีที่ไหนปลอดภัยจริงเรียกได้ว่าแค่ฉากเกมจากซีซั่น1และซีซั่น2รวมกันก็โหดขึ้นคอแล้วและซีซั่น3ก็น่าจะทวีคูณความเดือดขึ้นไปอีกรอเฉลยได้เลยครับว่าใครกันแน่ที่กำหนดกติกาในโลกแห่งนี้และใจคนจะทนได้ไหวแค่ไหนและเพื่อนๆล่ะชอบดีไซน์ในฉากไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.decodesign.com